สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสู่คู่สู่คนค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้วันมาบ้านหมู่เนาะพี่น้อง ก็ไปได้หนังงัวกับผักขี้เหล็กมา อยู่บ้านมันก็แกงกินหลายเทื่อแล้วค่ะ บัดทีนี้ก็คิดพ้อหมู่ก็เลยว่าเอาไปสู่หมู่กินกันนะ ว่าซั่นก็เลยหอบมาพี่น้อง พอดีไปพ้อผักอีตู่ก็ล่าวมาค่ะหมู่เจ้าค่ะ เห็นน้ำเขียวๆในถุงนี่ก็คือน้ำคั้นใบมันแก้วค่ะพี่น้องค่ะ เอามาใส่แทนใบย่านาง บางก่อนหน้านั้นก็พากันเฮ็ดอูหน่อไม้ค่ะ บัดทีมันเหลือก็เลยเอาใส่ตู้เย็นไว้ พอดีคิดออกสิพากันแกงผักขี้เหล็กก็เลยได้ใช้งานพอดีพี่น้องค่ะ คุ้มค่าบ่ เครื่องก็ง่ายๆค่ะพี่น้องค่ะ บักพริกหอมแดงตำนะ ใส่ลงไปก่อนนะคะ ก็คนตองแลงตองแลงให้เครื่องมันเข้ากันได้จักหน่อย ก็เตรียมปิดฝาค่ะ รอหม้อเดือดมันค่อยสิปรุงเครื่องค่ะพี่น้อง ลืมใส่ตะไคร้พี่น้อง ใส่ตะไคร้ก่อน คาแต่พากย์เนาะพี่น้องเนาะ หลงหน้าหลงหลัง หลงอีหลีล่ะพี่น้องมันนะ หม้อเดือดแล้วนะคะ ก็มาปรุงเครื่องได้เลยนะคะ อันนี้ใส่เกลือลงไปเหยาะหนึ่ง แล้วก็ใส่ผงชูรสค่ะ อันนี้คือน้ำปลาร้านะคะพี่น้องค่ะ ส่วนหลายยามมาหากันกับหมู่ก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง ก็พากันตำบักหุ่งเฮ็ดแต่แนวอยากแนวกินหมดมื้อพี่น้อง ครัวอยากครัวกินอยู่หมดมื้อค่ะ อันนี้เป็นน้ำข้าวเบียร์ค่ะ อันนี้คือข้าวหม่านะคะ เป็นข้าวหม่าแบบว่าข้าวเหนียวนะพี่น้อง ยามเฮาสินึ่งเฮาก็เหลือไว้หน่อยนึง เอามาตำตำตำ แล้วก็ผสมกับน้ำ แล้วก็มาใส่ เฮ็ดคือกันกับแกงหน่อไม้เลยพี่น้อง มันเฮ็ดสูตรเดียวกันเลยเด้ ว่าซั่น <laughs> อันนี้ผักขี้เหล็กค่ะ ผักขี้เหล็กนี่สิต้มก่อนก็ได้หรือบ่ต้มก็ได้เด้อพี่น้อง เพราะมันได้มาแบบที่ว่าเขาเจ้าต้มมาแล้วนะ ต้มน้ำจืดออกหั้นล่ะ แต่ว่าก็ขมอำลำ กำลังพอดี อันนี้หนังค่ะพี่น้องค่ะ หนังอันนี้ก็ซื้อแบบต้มเปื่อยมาแล้ว แต่มันว่าเปื่อยโพดค่ะ มันมักกินหนังซุมเขาเจ้าทันได้เผานะ แล้วเฮาก็มาจี่เองหั้นล่ะ เผาฮ้อนๆหอมๆหั้นล่ะพี่น้อง มันได้ฟีล มันเหม็นๆโหน่งๆแซ่บๆนะพี่น้อง อันนี้เติมน้ำลงไปนำหน่อยนึง แต่ว่ายามคันได้มาแบบนั้นมันเฮ็ดยากค่ะพี่น้อง มันสถานที่บ่อำนวย เอ้า กินแบบนี้แหละ กินไปก่อนนะคะ แต่ว่าแบบนี้หมู่มันมักค่ะ มันเปื่อยดี สงสัยแข้วมันบ่ดี <laughs> เว้าเล่น เว้าเล่นพี่น้อง โอ้ยเนาะ นั่นล่ะพี่น้อง ผักอีตู่ ลูกโดดใส่ลงไป เตรียมปิดหม้อเลยนะคะพี่น้องค่ะ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ หอมห่วยๆอยู่พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนค่ะ ทางฝั่งไทยฝั่งลาว ทางต่างประเทศมาเด้อพี่น้องเด้อ พามากินแกงผักขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์ <laughs> ซิมก่อน กินเลย กินได้ดอกก็ แกงเลยใหม่ๆ ขมดีดีพี่น้องค่ะ ตะกี้มันต้มสามสี่น้ำพี่น้อง อันได้มาเหรอ มันก็เลยมันบ่ต้องต้ม มันเลยลองมันขมอำลำคักพี่น้องเอ้ย แซ่บเยอะ มันขมแฮง มันไม่ได้ขมแฮงครับ เป็นน้ำส้ม
เป่ามันแมวเวลามันจะขันน่ะ เอาปาก โอ้โห บีบ หลังๆ เกิดมันจะขันนี่มันก็ตอบรับ สะดิ่งไปไกล
หนังเปื่อยดีดีอะ เพราะว่าซื้อแบบ เขาเจ้าต้มมาแล้วค่ะ ซดกินเล่นก็ยังแซ่บเลย ฮ้อน แอนตี้นั่นกลับมาแล้วบ่
ฮะ
ขายแนวกิน
เออ ไปเที่ยวทางไหนบุ
บ่ ลาวไปขายแนวกินว่าไงแม่ ลาวกลับมาแล้วบ่ แอนตี้นี่แม่
เออ แล้วเขาไม่ได้เข้ามาได้หรอ
เออ มันหรอ ให้พี่น้องอิ่ม แซ่บยัง รู้แล้วว่าลืมซื้อหยังมาใส่ บักแข้ง พี่น้องแซ่บคักนะ ให้สมซิม มันว่าขม แต่อยาก มันซิมคำแรกมันก็ขม ก็ขมว่ะ มาอยู่เมื่อเช้าเอ้ย กินไปกินมันออกหวานๆ ขมอยู่แต่ว่าอำลำเดียว กินฟ้ายของเขานำ ผัวสิแล่นหนี
ใกล้แล้วนะ แต่ว่าทีนี้
เปิดไว้หามันโลดแล้ว <laughs> มี 10 กล่องก็เปิด 10 กล่องให้มันหนี ว่าซั่นเด้ เว้าคือติ
คือบ่คือก็มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
โอ้ แซ่บ พอแล้ว อิ่ม สิไปกินตำบักหุ่งพี่น้อง อยากตำบักหุ่งแฮงๆ ฝานบักหุ่งไว้แล้วเรียบร้อย ไปก่อนเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 หมดสุขุสุขคนค่ะ เอา เอา
ค่ะ
เลิก <laughs> อิ่ม ไม่ได้กินหยังเนี่ยพี่น้อง
จากเลิกสิว่าเป็นเปลี่ยนเป็นอันอื่น
เออ ไปแล้วค่ะ